ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเปียกขอบคุณบายกระฉ่อนนะครับวันนี้ทีมงานกระฉ่อน ดอทคอม นะครับมาที่จังหวัดตากนะครับเพื่อมาถ่ายทำ MV อัลบั้มเพลงชุดตำนานรบพระเจ้าตากนะครับหลังจากที่เราไปตะเวนมาหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับและตรงนี้ก็คือศาลเจ้าพ่อพระวอนะครับ เจ้าพ่อพระวอนะครับพระวอก็คือทหารเอกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมซึ่งท่านนั้นได้คุมพื้นที่ตรงนี้นะครับก่อนถึงอำเภอแม่สอดจะเป็นเชิงเขานะครับซึ่งพระวอจะคุมด่านนี้หลายครั้งครับที่พม่ายกทัพมา พระวอก็สามารถตี ศัตรูแตกทัพพ่ายกลับไปนะครับแต่ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับอย่างที่บอกครับน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะครับท่านได้พลีชีพเพื่อชาติและก็ เกิดเป็นศาลเจ้าพ่อพระวอขึ้นตรงเชิงเขานี้นะครับก่อนจะถึงอำเภอแม่สอดและเรายังมีภาพของ เจ้าพ่อพระวอนะครับภาพประวัติศาสตร์บนฝาผนังนะครับเชิญท่านผู้ชมนะฮะชมได้เลยครับ สำหรับภาพนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือภาพของ เจ้าพ่อพระวอนะครับนายด่านแม่ละเมาและไพร่พลจำนวนหนึ่งคอยดูแลนะครับคอยดูแลความสงบเรียบร้อยออกตรวจตราไปทั่วนะครับเพื่อมิให้ศัตรูเข้ามาย่างกราย เข้าสู่ประเทศไทยได้นะครับ อ่านี่ก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะครับท่านพระวอนะครับให้ม้าเร็วแจ้งข่าวไปยังเมืองตากและหัวเมืองตามรายทางนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับนี่ เจ้าพ่อพระวอนะครับ กำลังต่อสู้รบกับทหารพม่านะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ สิ่งดีๆนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อน ดอทคอม ได้นำเสนอแด่ท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะครับถ้าท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาที่ก่อนจะถึงอำเภอแม่สอดนะครับก็เชิญนะครับเสียงแตรรถจะดังตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับนั่นก็คือผ่านศาลเจ้าพ่อพะวอนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับท่านสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้นะครับที่ทาง ดับเบิลยู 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 กะฉ่อน ดอทคอม โซเชียลแคมก็กะฉ่อน ดอทคอม นะครับถ้าไปทาง YouTube ครับที่ค่ายเพลงกะฉ่อน ดอทคอม นะฮะและทาง Facebook ของเรานะครับที่แฟนเพจของเราครับ กะฉ่อนคลิปเด็ดและอีกหนึ่งช่องทางครับ ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อน ดอทคอม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม